เฮียลองเองเลยเฮียลองเอง โอ้
เองเลย
ลองเองดีที่สุด
นี่เกียร์มันอยู่ไหน
อันนี้เกียร์อยู่นี่เดี๋ยวผมเข้าให้ เดี๋ยวผมจะปิดแก๊สให้เฮียขับก่อนนะเพื่อจะได้
เบรกมือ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 
ดูว่าเดิมเป็นยังไง ไม่ได้ได้ลงละเอาไปได้เลย ตอนนี้ผมลองให้เฮียขับโดยไม่มีก๊าซก่อนนะ อันนี้คือเดิมๆ ตัวนี้เป็น Vigo 3000 ตัวเตี้ย แต่เนื่องจากติดก๊าซแล้วแรงเยอะขึ้นล้อเดิมมันก็เลยเหมือนกับ
ตอนนี้เตี้ย
กำลังเหลือ ก็เลยมาเปลี่ยนยางเป็น ขอบ20เพราะกำลังมันเหลือ
ผมนึกว่าเรา
แต่ถ้าเฮียขับ standard เนี่ยมันจะรู้สึกว่าอืดหน่อย เพราะว่าล้อมันใหญ่ไงตอนไม่ใส่แก๊สอ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่แก๊สให้เฮียดูนะ เฮียเร่งคันเร่งเท่าเดิมนะ เฮียถอนเลยเฮียถอนเลย
ต้องบอกแบบนั้นเลยนะ
มันปุ๊ดเลย ระบบนี้มันจะไม่เหมือนกับ ไอ้ระบบไอ้ dedicate อะแปลงเครื่องอะอันนั้นติดแล้วกำลังมันจะตก
โอ้นี่ไปดูชุบเลยนะ
ใช่ผมลองปิดให้เฮียดูนะหัวทิ่มเลยไหม <laughs> มันจะเบาเท้าขับแล้วไม่หนักเท้า ก็เดี๋ยวถ้าเกิดลูกพี่มี ตรงไหนอะไรสงสัยถามได้เลยนะ เพราะว่าเราจะได้วันนี้จะได้เนื้อหากันแล้วเดี๋ยวผมบันทึกเทปอันนี้ไว้ให้เนี่ยเดี๋ยววันที่พี่ไปใช้งานพี่ก็เปิดดูย้อนหลังได้
พี่เชียนเนี่ยคือต้องเอาเทปเนี่ยไปไว้ให้ลูกน้องเลยพี่เชียน
ใช่ใช่
ตัวนี้คือว่าได้รู้ว่าลูกน้องคนเนี้ย
ใช่
ต้องขับไปพันนี้พันนี้
ใช่ ก็เฮียดูเนี่ยระบบเนี่ยนะ หลักการของเราเนี่ยเรายืมคันเร่งที่จ่ายดีเซลมาจ่ายก๊าซ
ครับ
ทีนี้ เฮียสังเกตดูว่า ตอนที่มันเป็นดีเซลรถไม่ไปเลย ก๊าซเราลักไก่ในช่วงนั้นไง แล้วก็เป็นการจ่ายแบบประเมินผลว่าขณะนี้เราแบก10 ตันมันต้องชดเชยก๊าซยังไง แบก20 ตันชดเชยก๊าซยังไงขึ้นเขาชดเชยก๊าซยังไงหรือว่าคนขับแต่ละคนที่ขับรถแบบ กระทืบอย่างเดียวเราจะบล็อกเขายังไง ก็เรียกว่ามีระบบป้องกัน ทุกรูปแบบ เนี่ยอย่างเฮียขับตอนนี้ได้อยู่96เฮียถ้าเฮียเลี้ยงนิ่งได้เนี่ยนะเฮียเอาปลายเท้าข้างขวาข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยพิงกำแพงเลยชิดขวาเลยพิงให้ติดกำแพงข้างขวามันจะทำให้เรานิ่งขึ้น
ติดครอบ ให้ติดครอบเลยจริงให้ติดครอบอะ
ติดขอบอ่ะเอาปลายเท้าติดขอบอ่ะมันจะทำให้เรามันเขาเรียกว่าเฮียเพิ่งขับวันแรกไงบางทีมันคันเร่งมันไวมันจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้น
ถึงเนี้ยไป
มันจะบางขับบางเลย
ตั้งนั้น60นะ
เฮียสังเกตตัวเลขนะ ถ้าเฮียขับแบบคันเร่งไม่นิ่งนะตัวเลขจะไม่สวย แต่ถ้าเฮียนิ่งนะตัวเลขจะสวย
เนี่ยนี่ได้แล้วก็
อันนี้ความเร็วอยู่ที่96ก็มีคำถามอะไรก็ ถามได้เลยนะครับ
นี่ตอนที่ว่า
ครับ
เหมือนรถใหญ่นี่ถ้าว่าเกิดออกตัวเกียร์ร่องก็ยังออกได้นี่
โอ้เกียร์สามยังออกได้เลยถ้าเลี้ยงเป็นอ่ะ
นายเห็นไหมพี่เนี่ย
<laughs>
นี่ตัวนี้ออกได้เลย
แรงบิดมันดีกว่าเดิมเยอะ
แรงบิดดีกว่าเกียร์จะพังอย่างเดียวอะ
คื อหลักสำคัญที่สุดนี่นะ ไม่ต้องเร่ง ออกตัวนี่ปล่อยเลี้ยงมาเลยไม่ต้องเร่งก็ไปได้
เพราะว่าพอจะแก้
คือถ้าเราต้องประหยัดเนี่ยเราต้องจำไว้ว่าหลักการง่ายๆเฮียจำไว้ว่า ดีเซลจากคันเร่งเนี่ยมันยังจ่ายเหมือนเดิม
อืม
ถ้าเรากดลึกไปหาดีเซลนั่นหมายความว่าเปลืองดีเซลละ
อืม
เนี่ยผมลองปิดให้ดูอีกครั้งก็ได้ว่าเนี่ยสมมติถ้าเป็นดีเซลนั่นหมายความว่ารถมัน
เออ
น้ำมันไม่ได้จ่ายเลยเนี่ย ใช่ไหมดีเซลไม่ได้จ่ายเลย เนี่ยหลักการมันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าการติดไปแล้วได้ผลสูงสุดนี่ผู้ใช้ มีส่วน 25% เลยนะ
คนขับ
คนขับเนี่ย ถ้าขับแบบว่าลากเกียร์ จี้ท้ายเขาแล้วก็พอจะแซงก็เชนใหม่
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยกินแน่
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่าประเด็นเหล่านี้นี่นะ ถ้ามีคอมมิชชั่นเนี่ย พนักงานก็มันเป็นเรื่องเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอะแทนที่วันหนึ่งจะมานึกว่ากูจะดูดน้ำมันท่าไหนดีวะ ใช่ไหม ให้มาคิดว่าทำไงให้ประหยัด อย่างเงี้ยมันจะได้ผลและอย่างหนึ่งของเฮียเนี่ยอยู่ชุมพรก็ถือว่าเส้นทางค่อนข้างยาว
วิ่งชุมพรระยองชุมพรสระบุรี
นั่นแหละ ฮะ
โคราช
นั่นแหละเส้นทางมันยาวผมว่ามันถ้าว่าเราคิดเรื่องคอมมิชชั่นให้คนขับเนี่ยมันจะ work สุด แล้วก็ให้ทีมงานผมเป็นพี่เลี้ยงมั่งแล้วก็น้องไปเป็นพี่เลี้ยงมั่งอะไรเงี้ยนะเพราะเรามาเรียนรู้ระบบกันแล้วใช่ไหม
นี่เขาก็จะซื้อรถอยู่นี่
การขับ การขับยังไงเป็นยังไงทำยังไงถึงจะได้ผลประโยชน์สูงสุด คือการเร่งเผาโดยเปล่าประโยชน์ อย่างเช่นระบบ common rail เนี่ยนะ เฮีย พอเฮียถอนคันเร่งปั๊บนี่นะ เฮียถอนคันเร่งปั๊บเนี่ยเฮียยังถอนคันเร่งดูเนี่ยเฮียจะเห็นตัวเลขเนี่ยสูงทันทีเลย ถอนคันเร่งเลยปล่อยคันเร่งเลย ตัวเลขเนี่ยจะสูงขึ้นมาทันทีเลยอันนี้คือหมายถึงว่าน้ำมันหยุดจ่ายนะแก๊สหยุดจ่าย สถานะตอนนี้เขาเรียกว่ารถฉุดเครื่อง รถฉุดเครื่องเกิดอะไรขึ้น ก็คือเอาแรงโน้มถ่วงตรงนี้มาจ่ายให้กับไดชาร์จจ่ายให้กับแอร์ โดยที่เครื่องไม่ได้โดนฉุดไม่ได้กินน้ำมันมาฉุดอ่ะ แต่พอแตะคันเร่งปั๊บเขาเรียกว่าเครื่องฉุดรถอย่าแตะเลย อย่าแตะบางๆเขาให้ขึ้นไม่จำเป็นต้องแตะลึกถ้าแตะลึกมันก็กินน้ำมันเยอะ คือเขาเรียกว่าลักไก่อ่ะขับแบบลักไก่ไม่ให้ดีเซลจ่ายว่ายังไงความหมายง่ายๆ ไอ้ตรงนี้เฮียต้องเร่งหนีไปสำหรับรถระบบนี้เนี่ยมันจะมีข้อตรงนี้ข้อหนึ่ง มันสมมติว่า ช่วง รอบ 1,200 รอบ พอเร่งไป 2,100 รอบก็หายอาการนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์บ้างนิดหน่อยให้เฮียเลี่ยงไปเลยมันเป็นช่วงที่ ดีเซล NGV กำลังจะเอาชนะดีเซลเนี่ยมันจะมีอาการนิดหน่อย แต่มันจะเป็นช่วงเดียวก็คืออย่างเช่น 1,200 รอบพอดี 1,190 ก็ไม่เป็น 1,110 1,210 ก็ไม่เป็น เป็นช่วงหนึ่งเราก็เร่งหนีไปเลย ซึ่งในอนาคตเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่า หมายถึงว่าอาการตรงนี้นะอาการสะอึกตรงนี้มันจะเป็นแค่นิดเดียว แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเยอะกว่านี้เยอะเลยนะ ตั้งแต่รุ่นแรกๆมานะ <laughs> ตอนนี้มันก็รุ่นหนึ่งแก้ปัญหาไป10 กว่าข้อก็ได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ดีไหมนาย
ฮะ
ดีไหม
มันดีนะแต่ผมมีตังค์มาติดปันนี้พี่เจน ไปแก๊สว่านี่เลย
เอาเดี๋ยวคุณไปซื้อรถของบัญชาแล้วติดไปพร้อมนี่
อ๋อ ติดไปยัง
<laughs> ยังก็ยังไม่ซื้อไง
อ๋อกำลังจะซื้อ
ซื้อที่
เออ
ไปดูรถบัญชาเดี๋ยว
เดี๋ยวลองขับดูหน่อยดิ
อ่า
ไม่
ลองขับดูหน่อย
รถเลย
ดูว่าเป็นยังไง
ผมเคยขับเลยตั้งรถแก๊สรถนั้นเอาเลยพี่เจน
โอ้โหไม่ลองงี้ไม่รู้หรอก
นะ ลองนี้เลยน
ต้องลองถึงจะ
นี่ตั้งแต่ห
ะ
รู้
นังก็รู้แล้วแต่เพราะว่า
<laughs>
กดแก๊สปุ๊บก็รู้ทันที
เออ
เนี่ยพอเร่งถึงปั๊บพุ่งเลย
อ่า
อ่า มันจะขึ้นเร็วกว่าเดิมเยอะ
เห็นแล้วกันเพราะว่า
นี่เราจะไปไหนต่อ
ยูเทิร์นฮะยูเทิร์น
เดินใต้สะพานนะ
ยูเทิร์นใต้สะพาน
กลับที่เดิม
แม่มัน เดี๋ยวนะ ปัญหาเรื่อง NGV เดิมยากไง
โอ้เฮียต้องใส่ถังเผื่อเลยถ้าอย่างเงี้ย
โอ้ย
นี่ผมมาที่บอกตอนว่า
เล่น10 ถังเลย เล่น10ถังเลย SC Group อะเล่นผม10ถังหมดอะ
ก็เล่น13แต่ว่าไม่มีที่ไว้ไง
ก็สูงขึ้นไปไง
ถ้าเลยนู่น
สูงขึ้นไป 10ถังพอดีเลยนะ
ไหนอะยูเทิร์นไหน
ยูเทิร์นชิดขวา
อยู่เทิน
ฮะ
ชิดขวาชิดขวา
ขึ้นพาน ก่อนขึ้นพานนั่นก็ได้จับว่า
พานเหรอ
ข้ามสะพานก่อน
นี่เป็นนี่บางไปแน่พี่เจน
เนี่ย
เคยแล้วมา ขึ้นพานแล้วพอลงพานนั่นก็เดี๋ยวอยู่เทินมาพาด
ยูเทิร์นเลย คือตอนนี้รถที่ผมทำอยู่ทางลำปางเนี่ยนะทางเชียงรายเนี่ย
โน่อยู่เทินนู่นรถเบรกนั่น
10 ถังหมดเลย เพราะว่ามันน่าเบื่อที่สุดคือเรื่องการเติมนี่แหละ
ผมมักร้อนนะอย่าลืม ถ้าเป็นในชูมาคอยว่าตาเล่น ก็แต่ขึ้นหนองเยี่ยว